สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคุณก็ทำได้ by โตนะครับวันนี้ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาของนี่ครับเดี๋ยวดูเลยนะครับอันนี้ นี่ครับวิธีแก้ปัญหา ของกระจก นี่ครับตรงนี้กดไม่ได้นะครับกดขึ้นกดลงไม่ได้นะครับ ข้างโน้นครับ นะครับ เราจะมาแก้ ให้มันกดขึ้นให้ได้นะครับ โดยการแกะครับแกะนี่นะครับ เราใช้เล็บครับ นะครับมันจะมีขอบนะครับ ใช้เล็บจิกเข้าไปครับ แล้วก็ ง้างครับ ง้างขึ้นนะครับตรงนี้แต่เราปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นี่ครับ ปิดสวิตช์ง้างขึ้นมาแล้ว เราจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าไปง้างข้างบนนะครับเนี่ยง้างข้างบนมันจะมีเดือยตรงนี้ครับ เดือยมันจะหักครับ ครับ ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ สวิตช์ครับเดี๋ยวเราก็ปลดนี้นะครับ นี่นะครับมีกิ๊บล็อกครับเราปลดกิ๊บล็อกครับ อันนี้มือเดียวนะครับมันก็จะยากๆหน่อยนะครับ สักครู่นะครับ เราแกะมาแล้วนะครับเนื่องด้วยว่ามันทำมือเดียวมันทำยากครับวิธีแกะเลยต้องใช้สองมือครับแกะมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วขันน็อตออกครับมีอยู่สามตัวครับหนึ่งตรงนี้สองนี่แล้วก็ สามนี่นะครับแล้วก็จะแกะนี่ครับ เดี๋ยวตามไปดูต่อเลยนะครับมาแกะน็อตนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันแกะมือเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ผมแกะเสร็จเดี๋ยวผมมาทายต่อนะครับ ทำการถอดน็อตเสร็จครับมีน็อตสามตัวครับ นี่นะครับ เราก็ทำการแกะนะครับ เราก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะนะครับ กิบไอ้ ง้างตัวนี้ออกครับ นะครับมีล็อกอยู่หกตัวครับเนี่ยทางนี้สามทางนี้สามนะครับ
โตบ่นอะไร ฮะ โตนั่งบ่นอะไร
นะครับ ทำมือเดียวไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูตอนต่อไปครับตอนเราแกะ จากการแกะกิฟนะครับ เป็นตัวล็อกข้างๆครับไม่ใช่กิฟ ก็จะแกะออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้ ถ่ายเองทำคนเดียวครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นสวิตช์นี่นะครับเป็นสวิตช์ นี่ครับ เราก็จะดึงแผ่นปริ้นตรงนี้ออกมานะครับ เราจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็ดูนะครับ เรา หงายนี่ขึ้นนะครับ งับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันต้องตามนี้ครับ
ใส่เสื้อเอวลอยด้วยนั้นน่ะ
ดูเทียบว่ามันอันไหนครับ อันนี้เป็นรูที่ใส่เดือยครับ
เต้นเลยเร็ว
นะครับมันจะมีเดือยนะครับเห็นไหมนะครับเดือย
เต้นเร็ว ชื่ออะไรวะ
นะครับ
เออ
จะใส่ไปอย่างนี้นะครับ
เต้นเร็ว
อันนี้ที่กดไม่ขึ้นไม่ลงนะครับเราก็ต้องดูตรงนี้
เออเต้นเลยอ่ะ
นะครับ
<laughs> น้องงง
ว่า มีรอยอะไรไหมครับ นี่ครับจะมีนี่นะครับ นี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้อัพเพื่อว่านะครับ อันนี้ไฟบวกอันนี้จะมาก็คงประมาณไฟบวก นี่อัพคือว่ากดขึ้น นี่น่าจะไฟลบครับอันนี้ดาวกดลงครับ ครับเราเลื่อนมาปั๊บนี่ครับเจอสี่อันนี้ครับ นี่นะครับ นี่ไฟบวกนี่นะครับตัวนี้ไฟบวก อันนี้ กดขึ้นอันนี้ไฟลบอันนี้กดลงนะครับ เราก็จะไล่วงจรดูนะครับว่ามันไปตรงไหนครับ นี่ครับ เราจะทำการวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปเอามิเตอร์ มาวัดนะครับ เราก็จะสังเกต รอยนี่นะครับ นะครับ ธรรมดามันจะไม่ดำนะครับ ดูดูดูตัวอื่นนะครับ ดูตัวนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสวิตช์ตัวเดียวกันเหมือนกันครับนะครับ ไม่มีดำนะครับ ตัวอื่นก็ได้นะครับ ไม่มีดำครับ นี่ครับ นี่ครับไม่มีดำนะครับ มือกับเล็บผมอาจจะดำนะครับเพราะว่า ไปแกะมาเมื่อกี้ครับ ฝุ่นมันเยอะครับ ครับตัวอื่นนะครับ นี่ตัวนี้เริ่มดำแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราทำแกะทำความสะอาดนะครับ เราแกะทำความสะอาดคือว่า นี่ครับ ค่อยๆแกะครับมันจะมี นะครับเห็นไหมครับ ดำๆเนี่ยครับ มันทำให้ คราบเขม่าครับหน้าสัมผัส เราทำการทำความสะอาดครับดูสิครับที่มันรอยดำๆนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าครับ นะครับดำๆนะครับ ทำความสะอาดครับ นี่นะครับ เป็นแผงสวิตช์ กระจก เราก็จะทำการ มาซ่อมนะครับ นี่เราทำการได้บัตรกี เอาออกไปแล้วครับ นี่ครับ มาดูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สีดำๆเดี๋ยวผมจะวางแล้วจะถ่ายนะครับ นี่นะครับ ปลายคัตเตอร์เนี่ยครับ มันไหม้ครับ จะเกิดจากการ spark กันครับ นี่จะเห็นอีกเปล่าไม่รู้นะครับ อ๋อนี่ครับ นี่ครับเราจะมี โครงพลาสติกแบบนี้นะครับ ครับอยู่ตรงนี้มันละลายครับ มันมาบัง นี่ครับมันมาบังส่วนนี้ คอนแทคหน้าสัมผัสนะครับมันทำให้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไม่ได้ครับหน้าสัมผัสมันไม่โดนครับ ผมได้ทำการ คัตเตอร์ กรีดออกแล้วครับตรงที่มันละลายออกมาเนี่ยครับ นี่ครับเศษมันนะครับ นี่ผมก็ ไม่ได้เก็บไว้ครับผม ไม่ได้เก็บไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งผมทำผมก็ เอาทิ้งเลย นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำความสะอาดอีกรอบนึงแล้วก็ใส่ สะพานไฟ ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ ที่เรา ได้ไปแกะแล้วก็ทำความสะอาดข้างใน ของ สวิตช์กระจกครับ ที่มันมีเศษอะไรต่างๆอยู่ข้างใน แล้วเราก็จะมาใส่ดูครับว่ากระจกข้างนี้ มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ไหมครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ นี่นะครับมาใส่ มือเดียวก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ครับ ใส่แล้ว นี่ครับเราเปิดสวิตช์กัน ไว้เลยนะครับ นี่ครับต่อไปเราก็จะลองเลื่อนดูนะครับ นี่นะครับ ครับ ต่อไปเราเลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะครับ ครับ ครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ เป็นว่า ใช้ได้แล้วนะครับ มีปัญหา หรือมี ปัญหาสอบถามอะไรก็ ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับจะทำอะไรต่อไปกดติดตามด้วยนะครับกดอย่าลืมกดติดตาม กด แชร์กดไลค์กด subscribe ในช่องของคุณก็ทำได้ by โตด้วยนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้ครับปกติแล้วครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ ซื้อ บอร์ดของ ไอ้สวิตช์กระจกกระจกนะครับ บอร์ดของสวิตช์กระจกนะครับใหม่ สามพันกว่าบาทครับวันนี้เราซ่อม โดยสิ่งที่เรามีอยู่ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุณก็ทำได้ by โตด้วยนะครับ งานครั้งต่อไปจะ ดี ไอ วาย งานอะไรหรืออยากจะให้ทำอะไร เขียนใต้คอมเมนต์นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ